การทำบุญให้ได้บุญมาก และมีความสุขมากๆ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการทำบุญวิธีหนึ่งที่จะทำให้มีความสุขมากๆ วันนั้นผมเจอลูกแมว อยู่ตกอยู่ในท่อระบายน้ำ ฝาท่อระบายน้ำหนาหนึ่งคืบ ผมไปเปิดฝาท่อระบายน้ำออกช่วยให้มันออกมา แล้วผมกลับบ้านผมรู้สึกว่ามีความสุขมาก ความสุขอย่างสุขที่สุดในโลกเลย ผมจะแนะนำให้วิธี ผมแนะนำให้ท่าน ดูหนังเรื่องซุปเปอร์แมน เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ชอบช่วยเหลือใครเห็นใครนะ ทำให้ผมมัน มีความทุกข์มากเวลาเห็นผู้อื่นได้รับ ความทุกข์และไม่ช่วย ตั้งแต่ผมดูหนังซุปเปอร์แมนแล้วผมกลายเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น วันนั้นมีคนเกิดอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ล้มข้างทาง ผมเรียกหน่วยกู้ภัยมาให้ช่วย ผมรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ความสุขจากการช่วยเหลือคนอื่น เป็นความสุขที่ สุขมากที่สุดในโลก ผมแนะนำให้คุณดูหนังเรื่องซุปเปอร์แมน